คำเตือน การใช้สมุนไพรหรือยาแผนโบราณ ควรศึกษารายละเอียดและสรรพคุณ รวมถึงผลข้างเคียง หากไม่มั่นใจไม่ควรใช้ด้วยตนเอง ควรปรึกษาแพทย์แผนไทย หรือเภสัชกรแผนไทยก่อนใช้ทุกครั้งนะครับ ก่อนที่จะไปชมคลิป ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุขุสุขคนครับผม พบกับคนหล่าไพ่ Channel เราพี่น้องมื้อนี้กสินำพาพ่อพี่น้องนะครับเมื่อเมืองสมุนไพรแล้วก็เป็นไม้มงคลนะครับไม้ประดับหน้าบ้านนะครับพี่น้องครับนั่นก็คือต้นพุทธรักษานะครับพี่น้อง พุทธรักษาก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ มีหลากสีสันนะครับ มีสีขาว สีแดง สีส้ม สีเหลืองเนาะพี่น้องนะครับ หรืออาจจะมีสีแตกต่างกันออกไปนะครับ แต่ละพื้นที่หรือว่าแต่ละพื้นดินนะครับบ่คือกันเนาะพี่น้องนะครับ ครับเพิ่นก็เป็นไม้ดอกไม้ประดับ และยังเป็นสมุนไพรดีๆคือกันนะครับพี่น้อง ครับต้นพุทธรักษานะครับเป็นพันธุ์ไม้ที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศอินเดียนะครับ หรือแอฟริกานะครับ แล้วก็อเมริกานะครับ แล้วก็ภายหลังนะครับได้กระจายนะครับ พันธุ์ออกไปยังเอเชียเขตร้อนต่างๆนะครับ โดยจัดเป็นพันธุ์ไม้ล้มลุกนะครับ เนื้ออ่อนนะครับ มีอายุหลายปีนะครับร่วมกันเป็นกอนะครับ แล้วก็ต้นเดียวนะครับ แล้วก็บ่แตกกิ่งก้านสาขานะครับ จะมีคอนะครับ แต่ค่อนข้างห่างกันนะครับ พี่น้อง มีความสูงของต้นประมาณ 1.5 ถึง 2.5 เมตรเนาะพี่น้องลำต้นมีความเหนียวนะครับ แล้วก็อุ้มน้ำด้วยพี่น้องนะครับ มีเงาหัวสีขาวแตกแขนงนะครับ อยู่ใต้ดินนะครับ มีรากความเฉลี่ยนะครับ อยู่ที่ 11.8 เซนติเมตรนะครับพี่น้อง มีความยาวนะครับ รอบรากนะครับ เฉลี่ย 0.2 เซนติเมตรนะครับพี่น้อง โดยความยาวของรากนะครับสิมีความสัมพันธ์กันขนานนะครับของรากด้วยนะครับพี่น้องนะครับ นี่ก็คือลักษณะของต้นพุทธรักษาเนาะพี่น้องนะครับ ครับไปเบิ่งประโยชน์และสรรพคุณของเพิ่นนะครับพี่น้องครับสรรพคุณของเพิ่นนะครับเมล็ดนะครับมีรสเมาเย็นนะครับใส่ตำพอกแก้อาการปวดศีรษะได้นะครับพี่น้องแล้วก็ส่วนดอกของเพิ่นนะครับใส่เป็นยาซอยสงบจิตนะครับทำให้หัวใจสดชื่นนะครับส่วนดอกของเพิ่นนะครับพี่น้องแล้วก็ดอกของเพิ่นนะครับยังใส่เป็นยาขับพิษร้อนนะครับขับน้ำชื้นในร่างกายได้พร้อมนะครับพี่น้องก็ลดความดันโลหิตได้พร้อมนะครับส่วนดอกของเพิ่นเด้อพี่น้องนะครับ แล้วก็ส่วนเงานะครับหรือหัวของเพิ่นนะครับใส่เป็นยาขับเหงื่อนะครับขับปัสสาวะนะครับ แล้วก็แก้อาการไข้นะครับ แล้วก็อาการบวมน้ำนะครับได้พร้อมเด้อพี่น้องนะครับ แล้วก็เงาของเพิ่นนะครับมีสรรพคุณแก้วัณโรคนะครับ แก้อาการไอนะครับ ต้นเหง้าของเพิ่นเด้อพี่น้องนะครับ แล้วก็ใช้ต้มกินเป็นยาแก้อาเจียนนะครับ ที่คนอาเจียนเป็นเลือดนะครับ แก้ได้คือกันนะครับ ส่วนเหง้าของเพิ่นนะครับ สำหรับคนที่ไอเป็นเลือดนะครับ เรื้อรังนะครับ สามารถนำเหง้าของเพิ่นนะครับ ไปทำความสะอาดแล้วก็ตากให้แห้งนะครับ นำมาต้มกินเช้าแลงนะครับ เพื่อรักษานะครับ การไอนะครับพี่น้อง แล้วก็เพิ่นยังซอยแก้อาเจียนนะครับ ส่วนใบของเพิ่นก็ยังกินได้คือกันนะครับ แล้วก็ซอยแก้อาการปวดฟันนะครับ โดยการใช้เหง้านะครับ แห้งผสมกับข้าวเหนียวนะครับ แล้วนำมาตุ๋นนะครับ กับไก่กินครับ แก้อาการปวดฟันได้นะครับพี่น้อง แล้วก็เหง้าของเพิ่นนะครับ มีสรรพคุณนะครับ หรือมีรสเย็นฝาดขื่นนะครับ เป็นยาบำรุงปอดนะครับ ทางชนบทนะครับ จะใช้เหง้านะครับ นำมาต้มกินนะครับ เพื่อเป็นยาบำรุงปอดนะครับพี่น้องครับ เพิ่นยังซอยแก้อาการจุกเสียดแน่นท้องต่างๆนะครับ ได้พร้อมนะครับ ส่วนใบของเพิ่นนะครับ นำใบของเพิ่นนะครับ มาทำความสะอาดแล้วก็ตากให้แห้งนะครับ นำมาต้มกินเช้าแลงนะครับพี่น้อง เพิ่นสิซอยแก้โรคจุกท้องนะครับ จุกเสียดแน่นต่างๆ ได้พร้อมนะครับพี่น้อง หรือนะครับ ใช้เป็นแก้อาการโรคท้องร่วงนะครับ ได้พร้อมนะครับ ส่วนเหง้าของเพิ่นนะครับ นำมาต้มกินนะครับ แล้วก็แก้โรคบิดได้พร้อมนะครับ โรคบิดเรื้อรังนะครับ ส่วนเหง้าของเพิ่นนะครับ หรือว่าแก้ประจำเดือนมาบ่ปกติได้พร้อมเด้อพี่น้องนะครับ แล้วก็ประจำเดือนมาบ่หยุดนะครับ ของท่านสตรีนะครับ สามารถนำมาต้มกินได้นะครับ ส่วนเหง้าของเพิ่นนะครับ แล้วก็ซอยแก้อาการตกขาวนะครับ ของท่านสตรีได้พร้อมเด้อนะครับ ส่วนเหง้าของเพิ่นนะครับ นำมาทำความสะอาดแล้วก็ฝานเป็นบางๆนะครับ ตากแห้งให้แห้งนะครับ ต้มกินนะครับ เช้าแลงนะครับ หลังอาหารนะครับพี่น้อง แล้วก็ซอยแก้โรคตับอักเสบนะครับ ได้พร้อมนะครับ แก้โรคตับอักเสบติดเชื้อนะครับ หรืออักเสบอย่างเฉียบพลันนะครับ แบ่งกินนะครับ วันละสองเวลานะครับ เช้าและเย็นนะครับ ติดต่อกัน 20 วันก็พอนะครับ อันนี้คือส่วนเหง้าของเพิ่นนะครับ รักษาตับอักเสบติดเชื้อนะครับ ต่างๆนะครับ พี่น้องครับ ส่วนเหง้านะครับของเพิ่นนำมาต้มนะครับ คั้นเอาแต่น้ำนะครับ ดื่มนะครับ เป็นยาแก้คุดทะราดนะครับ แล้วก็ใช้ชะล้างความสะอาดนะครับ ในบาดแผลได้พร้อมนะครับ ส่วนเหง้าของเพิ่นนะครับ เพิ่นสิเน้นไปที่เหง้านะครับ ต้นพุทธรักษานะครับ เพราะว่าเหง้าของเพิ่นมีประโยชน์ที่สุดนะครับ ในทุกส่วนนะครับ เหง้าสิมาเป็นอันดับหนึ่งนะครับพี่น้อง แล้วก็ดอกสดของเพิ่นนะครับ นำมาตำนะครับ ให้ละเอียดนะครับ ใช้พอกแผลสดแผลเปื่อยต่างๆนะครับ ได้นะครับ หรือว่าแผลมีหนองนะครับ เพิ่นสิซอยได้นะครับ ใช้ดอกแห้งนะครับ หรือดอกสดก็ได้นะครับ คันใช้ดอกแห้งนะครับ 10 ถึง 15 กรัมนะครับ นำมาต้มกับน้ำนะครับ กินนะครับ เพิ่นสิซอยรักษาบาดแผลต่างๆนะครับ แล้วก็ส่วนเหง้าของเพิ่นนะครับ ใช้เป็นยาพอกนะครับ รักษาแผลอักเสบบวมนะครับ แล้วก็ซอยสมานบาดแผลนะครับ แก้ฝีหนองปวดบวมนะครับ แล้วก็ฟกช้ำดำเขียวนะครับ ส่วนเหง้าของเพิ่นนะครับ นำมาต้มกินเด้อพี่น้องนะครับ ครับ นี่ก็คือ ลักษณะนะครับหรือสรรพคุณประโยชน์ดีๆนะครับของต้นพุทธรักษานะครับพี่น้องนำสมุนไพรดีๆนะครับมาฝากมาตอนพ่อแม่พี่น้องคือเก่านะครับเป็นสมุนไพรใกล้โตนะครับที่บ่ควรมองข้ามเพิ่นไปนะครับพี่น้อง ครับฮักกะไลค์ถึกใจกะแชร์คนลาวไพ Channel เด้อพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe นะครับแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งไว้นะครับเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของคนล่าไพ Channel นะครับ สำหรับคลิปนี้คนล่าไพ Channel ก็ขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ